ก้าวไกลป่วน เจอคอมเมนต์เดือด ด้อมส้มไม่เอาชาติพัฒนากล้าร่วมรัฐบาลเด็ดขาด อย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่าพรรคก้าวไกลถึงแม้จะชนะการเลือกตั้งมีสสนำมาเป็นอันดับหนึ่งและกำลังพยายามรวบรวมหลายๆพรรคเพื่อจัดตั้งรัฐบาลซึ่งจำนวนสสที่รวบรวมได้ณตอนนี้ก็สามารถจัดตั้งรัฐบาลเสียงข้างมากได้อย่างมั่นคงแน่ๆแต่ปัญหาติดตรงที่การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีนั้นต้องการเสียงเกินครึ่งของสภาซึ่งแน่นอนว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยยังต้องผ่านด่านสวที่มีทีท่าว่าหลายท่านจะไม่ยกมือให้แน่ๆหรือบางท่านเนี่ยก็ยังสงวนท่าทีไว้ทำให้การโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีในครั้งนี้พรรคก้าวไกลยังต้องพยายามรวบรวมทั้งสสและสวให้มากขึ้นกว่านี้และหวยก็มาออกที่พรรคชาติพัฒนากล้าที่วันนี้อยู่ๆรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลนายพิจารณ์ เชาวพัฒนาวงศ์ได้ออกมาประกาศว่าได้ดีลกับพรรคชาติพัฒนากล้าแล้วและกำลังส่ง เอ็ม โอ ยู ไปให้ทางพรรคนั้นพิจารณาอยู่และยังบอกอีกด้วยว่าอาจจะมีพรรคอื่นมาร่วมด้วยนะแต่ตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้ซึ่งทางพรรคชาติพัฒนากล้านั้นได้สสมาเพียงสองคนทำให้คาดว่าจะรวบรวมเสียงทั้งหมดได้ณตอนนี้นะครับเพียงสามร้อยสิบหกเสียงเท่านั้น และพอข่าวก้าวไกลดึงชาติพัฒนากล้าเข้าร่วมรัฐบาลออกไปนะครับทำให้ผู้สื่อข่าวเนี่ยต่างไปรุมสัมภาษณ์นายกรณ์จาติกวณิชซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคว่าจะร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู เพื่อจัดตั้งรัฐบาลร่วมกับพรรคก้าวไกลตามข่าวที่ออกมาจริงไหมนายกรณ์จึงได้ตอบไปว่าณวันนี้ยังไม่มียังไม่ได้พูดคุยเพราะเรามีเพียงสองเสียงการโหวตนายพิธาเป็นนายกเป็นการแสดงออกโดยไม่มีเงื่อนไขและเราพร้อมทำงานกับทุกฝ่ายเหมือนที่นายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าให้สัมภาษณ์ชัดเจนว่าพร้อมทำงานไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาลโดยจะใช้สองเสียงที่มีให้เป็นประโยชน์มากที่สุด คือเออก็ฟังแล้วก็ยังดูเหมือนกักๆอยู่นะครับทางผู้สื่อข่าวเนี่ยจึงถามถึงจุดยืนการแก้ประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองว่าหากต้องร่วมรัฐบาลเนี่ยทางนี้คิดว่ายังไงนายกรจึงได้ตอบกลับไปว่าเออพรรคชาติพัฒนากล้าจะไม่แก้ไขหรือยกเลิกย้ำตรงนี้นะครับว่าทางพรรคเนี้ยจะไม่แก้ไขหรือยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองนี้แต่เออหากดูนโยบายอื่นก็ยังมีนโยบายที่สอดคล้องกันได้อาทิเช่นนโยบายด้านเศรษฐกิจนโยบายต่อสู้กับการผูกขาดและภาระหนี้สินเป็นต้น อืมก็ยังฟังดูกักๆอยู่ดีอะว่าไหมทางผู้สื่อข่าวจึงหันไปถามอีกคนที่น่าจะให้คำตอบได้นั่นก็คือนายสุวัฒน์ ลิปตพัลลภประธานพรรคชาติพัฒนากล้าซึ่งก็ได้คำตอบกลับมาอย่างคลุมเครือเช่นกันว่า อื จุดยืนของพรรคชาติพัฒนากล้าคือพร้อมสนับสนุนพรรคที่ประชาชนเลือกมาเป็นอันดับหนึ่งเพื่อให้ประเทศชาติเดินหน้าไปได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องความชัดเจนในการเข้าร่วมรัฐบาลกับทางพรรคก้าวไกลนั้นทางพรรคขอแถลงข่าวอีกทีณที่ทำการพรรคจังหวัดนครราชสีมา อืมก็รอฟังแล้วกันเด้อ ทีนี้นะครับพอข่าวทุกอย่างเนี่ยออกมาเป็นแบบนี้ผลตอบรับกลับไม่เป็นอย่างที่คิดเมื่อแฟนคลับหรือที่เราเรียกกันว่าด้อมส้มนั้นหลายคนไม่พอใจกับการที่พรรคก้าวไกลดึงพรรคชาติพัฒนากล้ามาเข้าร่วมด้วยแต่ก็มีบางคนนะครับที่คิดว่าเออก็ยอมยอมไปก่อนให้ได้เสียงครบผ่านไปก่อนจะดีกว่าไหมจนเกิดการถกเถียงวุ่นวายและเกิดแฮชแท็กชาติพัฒนากล้าและแฮชแท็กมีกรอนไม่มีกรูขึ้นมาใน Twitter จนติดอันดับเทรนด์ใน Twitter อย่างรวดเร็วรวมทั้งเพจดังๆหลายเพจที่เกี่ยวกับการเมืองได้ขุดภาพเก่าๆช่วงที่มีเหตุการณ์เป่านกหวีดและร่วมชุมนุมกับกปปส.หรือพูดง่ายๆว่ามองว่าพรรคนั้นน่ะเคยอยู่กับอีกฝั่งมาก่อนนั่นแหละแต่คราวนี้จะมาร่วมกับฝั่งนี้จึงทำให้เกิดการถกเถียงคอมเมนต์กันอย่างโกลาหล ใช้คำว่าโกลาหลได้เลยนะครับเพราะแต่ละคนเนี่ยเดือดจัดมากจนนายเพนกวินนักกิจกรรมที่เคลื่อนไหวทางการเมืองได้ถึงขั้นโพสต์ถามพรรคก้าวไกลว่าทางพรรคก้าวไกลเป็นฝ่ายดึงเอาพรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาลจริงหรือไม่และพรรคนี้ก็เคยมีจุดยืนคงกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองไว้ด้วยใช่หรือไม่และแกนนำพรรคนี้ก็เคยเป่านกหวีดมาก่อนใช่หรือไม่ เรื่องนี้พรรคก้าวไกลต้องมีคำตอบที่ชัดเจนจะได้ไม่โดนตีกินหรือเป็นขี้ปากชาวบ้านไปเปล่าๆแน่นอนครับมี เอฟ ซี พรรคก้าวไกลไปคอมเมนต์ถล่มนายเพนกวินคนนี้ไม่ใช่น้อยจนเขาต้องโพสต์ตอบกลับไปว่าผมจะวิจารณ์พรรคไหนมันก็เป็นสิทธิเสรีภาพพรรคก้าวไกลผมก็เชียร์แต่ถ้าเชียร์แล้ววิจารณ์ไม่ได้ผมถามชีว่ามันต่างจากพรรคเผด็จการยังไง อย่าหน้ามืดตามัวให้มันมากนักและเขายังได้บอกอีกว่าคนเคยเป่านกหวีดไม่ใช่แต่เปลี่ยนใจแต่ต้องขอโทษกับการหลงผิดและร่วมกระทำการล้มล้างประชาธิปไตยในครั้งนั้นยิ่งถ้าเคยเชียร์การสลายการชุมนุมปีห้าสามยิ่งต้องสำนึกบาปของตัวเองมากๆที่สนับสนุนให้คนไทยฆ่าคนไทยด้วยกันเองและถามว่าทำไมคนรักประชาธิปไตยหลายคนเขามีปัญหากับนายกรและการดิวชาติพัฒนากล้า ภาพนี้คือคำอธิบาย ยิ่งวันนี้วันครบรอบสลายการชุมนุมที่ราชประสงค์เสียด้วย สำหรับไอ้เด็กเสื้อแดงเก่าอย่างผม สลิมกลับใจเป็นไปได้ยินดีต้อนรับ อนุโมทนาสาธุ แต่ต้องสำนึกผิดและลุแก่โทษ คนแบบนี้กับเสียงแค่สองเสียง เอามาแลกกับเครดิตและความหวัง คงไม่คุ้มกัน ผู้บริหารพรรคก้าวไกล พิจารณาด้วยครับ หรือช่วยสื่อสารให้ผู้คนเขาคลายกังวลด้วย ในทวิตเตอร์เนี่ยถล่มทลายแล้วครับ และหลังจากที่มีการวิจารณ์เรื่องนี้กันอย่างดุเดือดซัดไปมาในโซเชียลนั้น ทางพรรคก้าวไกลจึงรีบออกมาโพสต์แถลงด้วยประโยคตะมุตะมิว่า เออ ทางพรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์จากทุกท่านที่กังวลถึงการที่เราจะมีพรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาลพรรคขอชี้แจงว่าการพูดคุยกับพรรคชาติพัฒนากล้านั้นเป็นไปบนหลักการว่าพรรคชาติพัฒนากล้าจะโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์เพื่อให้จัดตั้งรัฐบาลตามฉันทามติของประชาชนได้ส่วนการร่วมรัฐบาลนั้นจะเป็นไปตามเงื่อนไขที่กำหนดในข้อตกลงร่วมหรือ เอ็ม โอ ยู ซึ่งนโยบายและจุดยืนของพรรคก้าวไกลจะเป็นเงื่อนไขหลักในฐานะแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล แน่นอนครับว่าแฟนคลับของพรรคนี้ต่างเข้าไปคอมเมนต์กันอย่างถล่มทลายเช่นเคย หลายคนคอมเมนต์ไปในแนวเดียวกันว่ารับไม่ได้จ้าถ้าเอาพรรคนี้มาร่วมสาวน้อยคนนี้ถามว่าแค่สองเสียงเนี่ยมันคุ้มแล้วใช่ไหมกับการต้องเสียฐานแฟนคลับไปหลายล้านเสียงเลือกเอาแต่ก็มีบางคนนะครับที่พยายามจะกล่อมให้ด้อมส้มเนี่ยใจเย็นโดยสาวน้อยคนนี้คอมเมนต์บอกว่าบางทีก็รำคาญพวกคลั่งจัดนะตอนนี้เราควรไปทีละขั้นไหมเอาให้ได้เป็นรัฐบาลก่อนเรากำลังสู้กับกติกาที่ไม่แฟร์ถ้าเราพระเอกไปจะล้มเอาได้ตอนนี้จะหนึ่งหรือสองเสียงก็สำคัญทั้งนั้นระวังเหอะคลั่งกันมากจะได้ทหารเหมือนเดิม หลังจากนั้นก็คอมเมนต์เถียงกันรัวๆอ่านกันแบบตาลายเลยทีเดียว ซึ่งยังไม่จบแค่นั้นนะครับนายชูวิทย์ กมลวิศิษฎ์นักแฉตัวพ่อของวงการได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีพรรคก้าวไกลดึงพรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาลอีกด้วยว่าผมออกจะไม่เห็นด้วยกับการให้พรรคชาติพัฒนากล้ามาร่วมรัฐบาลได้ไม่คุ้มเสียเพราะพรรคนี้มีบุคคลสำคัญตามป้ายหาเสียงเป็นแกนนำคือนายกรณ์ จาติกวณิชที่ร่วมเป่านกหวีดและโหวตให้บิ๊กตู่เป็นนายกได้มาแค่สองเสียงอย่าเอาพิมเสนไปแลกกับเกลือเลยครับไหนๆก็ไหนๆแล้วแม้แต่เศษซากของเผด็จการก็อย่าเอามาเลยครับ อุดมการณ์เป็นสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะต้องยึดมั่นไว้เสมอ หากพรรคชาติพัฒนากล้าเปลี่ยนอุดมการณ์มาอยู่ฝั่งประชาธิปไตยอย่างแท้จริง แกนนำพรรคควรออกมาพูดแสดงจุดยืนต่อสาธารณะ และการเอาพรรคที่แกนนำเคยสนับสนุนเผด็จการมาร่วมด้วย ต้องแสดงเจตนารมณ์ให้ชัดเจน เพราะเป็นเรื่องสำคัญกว่าข่าวพรรคฝั่งประชาธิปไตยหกพรรคจับมือกันจัดตั้งรัฐบาลเสียอีก รวมทั้งก้าวไกลเนี่ยเคยออกแถลงการว่าไม่เอาพรรคที่สนับสนุนเผด็จการ การเอาพรรคชาติพัฒนากล้ามาเพื่อเติมเสียงให้ได้เป็นนายกของพิธา จึงจำเป็นต้องชั่งน้ำหนักว่าการเติมเพียงสองเสียงจะช่วยให้ได้ตำแหน่งนายก หรือทำให้ตัวตนและจุดยืนของพรรคก้าวไกลสูญเสียไป จะหนึ่งเสียงหรือสิบเสียงเผด็จการกับประชาธิปไตยต้องแยกกันก่อนนะครับ เอ่อแน่นอนครับเมื่อมีเสียงต้านออกมาดังกระหึ่มขนาดนี้ก็ถึงกับทำให้คุณเจี๊ยบอมรรัตน์อดีตสสพรรคก้าวไกลและกรรมการบริหารพรรคถึงขั้นออกมาโพสต์ภาพฉากหลังสีดำพร้อมข้อความระบุว่าดิฉันไม่สบายใจอย่างยิ่งสั้นๆแค่เนี้ยแต่ก็มีคนไปคอมเมนต์เป็นพันจนล่าสุดเนี่ยเหมือนทางพรรคก้าวไกลจะทนกระแสไม่ไหวจึงได้ออกแถลงการใหม่ว่าพรรคก้าวไกลแถลงขอโทษปมพรรคชาติพัฒนากล้ายืนยันฟังเสียงประชาชนไม่ร่วมรัฐบาลชาติพัฒนากล้า สืบเนื่องจากกรณีที่พรรคก้าวไกล ได้เจรจากับพรรคชาติพัฒนากล้านั้นเพื่อตกลงโหวตให้พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีและเข้าร่วมรัฐบาลกรณีดังกล่าวได้ทำให้เกิดกระแสวิจารณ์อย่างกว้างขวางจากประชาชนเจ้าหน้าที่พรรคคณะทำงานจังหวัดและสมาชิกพรรคส่วนใหญ่มีความเห็นตรงกันว่าไม่สามารถยอมรับการเข้าร่วมรัฐบาลของพรรคชาติพัฒนากล้าได้นอกจากนี้ในที่ประชุมร่วมของว่าที่ผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลก็มีมติสอดคล้องกับประชาชนว่าไม่สามารถยอมรับได้เช่นกันโดยเหตุนี้กรรมการบริหารพรรคจึงยอมรับมติดังกล่าวมาปฏิบัติเราจะไม่ร่วมรัฐบาลกับพรรคชาติพัฒนากล้า และจะเดินหน้าพูดคุยและทำความเข้าใจเพื่อขอเสียงสนับสนุนจากสมาชิกวุฒิสภาเพื่อให้ได้เสียงพอในการโหวตนายกรัฐมนตรีและจัดตั้งรัฐบาลโดยเร็วที่สุด พรรคก้าวไกลขอน้อมรับคำวิจารณ์ทั้งหมดและกราบขออภัยประชาชนที่ทำให้ทุกท่านผิดหวังพรรคก้าวไกลยืนยันว่าการจัดตั้งรัฐบาลก้าวไกล จะทำบนพื้นฐานจุดยืนทางการเมืองนโยบายหลักของพรรคตามที่ได้เคยหาเสียงไว้ รวมถึงขอโทษพรรคชาติพัฒนากล้าที่ต้องยุติการเจรจาครั้งนี้ และสุดท้ายนี้ขอบคุณพี่น้องประชาชน เจ้าหน้าที่พรรคและว่าที่ผู้แทนราษฎรก้าวไกลทุกคน ที่คอยตรวจสอบท้วงติงการทำงานของผู้บริหารพรรคเพื่อให้พรรคยืนหยัดในจุดยืนอุดมการณ์เดิมอย่างมั่นคง และล่าสุดนะครับ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เนี่ยก็ได้แชร์โพสต์นี้พร้อมเขียนกำกับไว้ด้วยว่า ขอโทษครับ ผมจะระลึกไว้เสมอว่าพรรคใหญ่กว่าคน ประชาชนใหญ่กว่าพรรค ซึ่งเมื่อมีการแถลงนี้ออกมานะครับ ก็มีคนหนึ่งไปคอมเมนต์บอกว่าได้คะแนนอย่างถล่มทลายก็ต้องมาพร้อมการตรวจสอบที่ถล่มทลายเช่นกัน มาด้วยความหวังก็ถูกคาดหวังและไม่อยากผิดหวัง บทเรียนนี้น่าจะทำให้ก้าวไกลได้เรียนรู้คำสอนที่ลุงเบนสอนสไปเดอร์แมนว่าพลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่เพียงแต่คนสอนไม่ใช่ลุงเบนแต่คือประชาชนที่เลือกก้าวไกลมาเท่านั้นเลย อืม ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เหมือนจะจบลงด้วยดีแบบ happy ending หรือเปล่า และพรรคชาติพัฒนากล้าก็คงไม่ต้องรอแถลงข่าวอะไรอีกแล้ว แต่แน่นอนว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยก็ยังต้องเจอด่านหินเรื่องยกมือเลือกนายกรัฐมนตรีอยู่ดี เพราะดูแล้วก็น่าจะยังไม่สามารถผ่านด่านสวได้ในเร็ววันนี้ซึ่งก็ต้องมีการหาทางออกกันต่อไป รวมทั้งการพยายามผลักดันนโยบายต่างๆ ที่ทางพรรคเคยได้หาเสียงไว้อย่างมากมาย ซึ่งล่าสุดเนี่ยก็เริ่มมีคำถามจากหลายฝ่ายแล้วว่าจะทำได้จริงไหม และทั้งหมดนี้ถ้าผู้ชมทางบ้านอยากให้เราตามติดสถานการณ์การจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้ ก็คอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ เราจะไปนำมาทำข่าวในคลิปถัดไป ส่วนผู้ชมทางบ้านคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องเรากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวและสาระดีๆ ที่มีมาฝากทุกวัน hizmovie ข่าวเด่นประเด็นฮิต